เขาเรียกว่า TFT first time ถ้ากูแพ้
มันเป็นปกติมึง
เป็นปกติเหรอ มึงแต่แล้วเล่นเกมก็ควรจะเล่นให้ชนะปะวะ อ๋อ เอาละกูหยิบมั่วแน่นอน อุ้ย มาแล้ววะ
กูอ่ะกูที่เกียจเล่นตอน ตอนเอามาเล่นอ่ะตัวจริง
ว่าจะลองเล่นตั้งนานแล้วเพราะรู้สึกว่าเล่นแอลเหมือนเมื่อกี้มันปวดหัวกว่า เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะต้องปะทะอารมณ์กับชาวบ้านอีกห้าคนหกคนกูนอกจากสนามอารมณ์ต่อสู้ในทีมแล้วกูต้องไปต่อสู้กับฝั่งตรงข้ามอีกต่างหากดูดีตัวละครเขาน่ารักกันทุกตัวเลยสักตาหนึ่งแล้วก็ไปละ
จริง
ping มันเยอะจริงนะเนี่ย ปกติมันไม่ควรจะขึ้นเป็นสีส้มอ่ะไอ้ literacy ข้างบนซ้ายเนี่ยควรจะเป็นสีเขียว ซึ่งทำให้กูสงสัยว่ากูไม่ได้อยู่เซิร์ฟไทยเหรอวะ กูเป็นคนที่ควรจะอยู่ไม่ มันควรจะเป็นเซิร์ฟ ซี หรือเซิร์ฟ ซี มัน lag เป็นอย่างนี้ปกติคนในกลุ่มเขาบ่นกันไหมวะ ค่อยๆลดลง เฮ้ยมาแล้วเพื่อนอุ้ยน่ารักไม่ไหว
ใช่ไหม
เฮ้ยมันทำไมมันน่ารักจังวะไอ้เชี่ยครั้งแรกกูเลยอุ้ยทำไมเขาเดินกันน่าเดินด้วยดิ
มึงเลือกอะไรก็ได้
อันนี้คือต้องไปเลือกจุงมาเหรอ
ใช่ตอนนี้คือเลือกเลือก item เปิดไง
กูเลือกแบบกูเลือกมั่วได้ไหมอุ้ยกูยังไม่ได้เลือกเลยเพื่อนมันดึงออกมาแล้ว
อ๋อ มึงเลือกไปแล้ว
เอาเหรอกูเลือกอะไรมา
ป๊อปปี้มา
ไก่
อ๋อกาลิโอ
กูเอาไก่มาทำไมเนี่ยไก่ civilian เขาบอกว่าก็คือถ้ายังอยู่ก็จะมี mana เพิ่มทุกๆสองวิจะได้
ใช่ ใช่
mana บวกสองอันนี้คืออะไร
มาสคอตประมาณว่าเวลาตายมันจะไปยืนเชียร์เพื่อนอยู่ข้างทีม
อ๋องั้นกูตายเลยได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้อะไรต่ออันนี้เลือกคนที่จะสู้ด้วยเหรอ
เนี่ย ไม่เลือกเลือกตัวละครที่เราจะมีถ้าคุณแนะนำตอนนี้เป็นอะไรเนี่ยอนิเมะอนิมาสคอตอันนี้ก็โอเค
แต่กูชอบลูลูอ่ะ
ได้งั้นเล่นลูลูเลย ซื้อมา
กูซื้อเลยสองตัวได้ไหมเออ
ลูลู ลูลูเป็น
มันเป็น healer นี่
ในนี้ในนี้เป็นตัวตัวตีนะเขาบอกเลย
จริงเหรอไอเชี่ย
แพทตัว
ในเกมในเกมลูลูแม่งเป็น support นะเว้ยแต่ว่าก็เอาไปตีได้อยู่ถ้ามันเล่นเก่งๆอ่ะ
แพทนี้ตัวตีเลยกูบอกเลย
จริงเหรอ
เอาของเอาของ
อันนี้มันก็จะบอกแล้วว่าอันนี้เนี่ยเหรอ
อืม item
เฮ้ยลูลูเหรอป๊อปปี้ป๊อปปี้ก็เก่งนะ
ใช่ป๊อปปี้กับลูลูอ่ะเป็น gadget ทีมเหมือนกัน
ก็คือกูต้องเลือกมาแต่ถ้าเต็มก็คือต้องเอาออกใช่ไหม
ใช่ก็ตอนนี้ตอนนี้ตอนลงได้สามตัว
เอาอะไรเดียเพื่อน
กูแนะนำให้ซื้อ gadget ทีมเพราะว่าลูลูเป็น
นี่ใช่ไหม
gadget ทีม
อันนี้เนาะไม่ซื้อไม่ได้วะ
ซื้อได้มัน
อ๋อมันกูกู delay ก็คือต้องเอาผสมกัน
ใช่เนี่ยเห็นปะ gadget ทีมสาม
อ่า
ถ้า gadget ทีมสามจะได้ของสุ่มมาหนึ่งชิ้น
อ่าแอป ability เพิ่มเรื่อยๆถ้ามีหลายๆตัว
ใช่
ไอ้เชี่ยมึงเหมือน Dota ทูนั้นเลยวะอันนี้อะไรวะ
เลือก เลือกเป็นอันเออเป็นแอดเวนพิเศษว่าอยู่ที่เราจะเลือก
เอาอะไรดีอะเพื่อน Anime Squad Anima Squad
อันนี้มึงก็ ต้องเล่นถ้ามึงเลือกมามึงก็ต้องเล่น
Green Animal Squad อันนี้เหมือนจะเพิ่ม damage นี่น่าจะดีเนี่ย
อืมเวลาเวลาโดนโจมตีมันจะเพิ่ม
งั้นกูเอานี่นะ
ได้เอาเลย
เมื่อกี้ปุ่มข้างล่างคือ refresh ปะ
ใช่มันดีไปได้ครั้งหนึ่งมันเลือกสามรอบมึงเอาตัวตัวแทงขึ้นหน้าดิ
อ๋อ แทงอยู่ไหนวะ
กาลิโอกาลิโอก็ได้ ตอนนี้มึงลงตัวซ้ำสองตัวนะมึงต้อง
อ้าวกูไม่รู้อ๋องั้นกูก็ควรจะเอาตัวนี้ลงวะเมื่อกี้อ้าวจบแล้วเย่สุดเท่
เลือกอะไร ใช่ เราแพ้ก่อนหน้าตอนแรกอะถ้าเราแพ้ก่อนเราได้เลือกของก่อน
นี่คืออะไรวะ build different
คือมันจะไม่เล่นตามคอม ยิ่งมีคอมไม่เหมือนกันมากเท่าไหร่มันยิ่งจะได้เพิ่ม
อ๋อ
stat
อุ้ยกูโดนตบอ่าแพ้สินะเฮียตั้งคอมอย่างก็ควรจะแพ้แหละ
มึง นี่นี่ กด control หนึ่งมันก็จะเต้นด้วย
มันยืด
control สอง
อ้วก แดกอ้วกโอโทสามเต้นเนี่ย
นี่
เฮ้ยเชี่ยบีบอย ไอ้เชี่ยโมแต่ละเต้น <laughs> ดูเชี่ยอันนี้กลับมาบ้านแล้วเอานี้ออกนี่ปะแล้วมันยังรวมกันไม่ได้เหรอ
มึงดูดิข้างล่างเป็นสองดาว
อันนี้เป็นแทงต้องอยู่นี้
ข้างล่างสองดาวอ่ะปึ๊บนะมันก็รวมแล้วมึงซื้อกาลิโอละมันจะได้สองดาว
อ๋อโอเค ตัวนี้ใช่ไหม
ซื้อไปก่อน
โอเค
ตอนนี้มึงอีกตัวหนึ่งอันนี้มาคอร์สตัวอะไรวะแอนนี่
โอเค
เราซื้อแอนนี่
อันนี้ลงได้สามตัวงั้นก็ต้องวางอย่างงี้ปะ
ใช่ถ้าถ้าอยากเพิ่มอันนี้เพิ่มเพิ่มเวลอันนี้เลเฟส
แทง เพิ่มได้ไหมวะ
เพิ่มได้
ก็คือจะลงได้อีกตัวหนึ่งวะ
แต่ว่า ใช่แต่ลงตาต่อไป
โอเค อ๋อมันเล่นประมาณนี้ใช่เลยแค่ auto chess ชัด
แต่ต้องศึกษาคอมดีๆเพราะคอมมันเยอะมาก
ๆอ่ากูไม่รู้กูเล่นมั่วเฮ้ยจะชนะแล้วว่ะเพื่อนเฮ้ยจะได้ดูท่าแล้วเหมือนจะชนะว่ะเพื่อนไอ้แค่นี่มามาเดินมากูเดินมากูเต้นอะไรนะอัลเทเนตกูเต้นอัดได้ปะเอ้าทำไมเหมือนกูโดนยิงวะอ๋อกูชนะกู
<laughs> เอามึงแพ้เหรอ
<laughs> กูยิงเขา
อ๋อ
control สามเหรอเต้นยังไงวะกูอยากเต้นอ่ะกูมัวแต่จะเต้นเนี่ยนี่อะไรวะ
เอาลงก่อนสักตัวหนึ่ง
รักคือตัวนี้เป็นเอ
อืม
ซี ดี ซี เอ้ยรักเป็นแต่เล่นได้หลายอย่างนะรักแล้วนี่อะไรซื้อไหมเนี่ยซื้อไม่ได้สักอย่าง
ไม่ แล้วแต่แล้วแต่
แต่ว่ามันไม่ใช่ comp ที่กูสนใจหรือเปล่า
ใช่แล้วถ้าเขาไม่สนใจก็ซื้อ
ถ้ากู refresh อะเพื่อน
ก็ refresh ก็จะรีหนึ่งครั้ง
ถ้าสมมติอะปุ๊บ refresh เผื่อเจอของดี
อืม
นี่ปะ มันกระพริบมันคืออะไรวะ
ใช่ คือเรามีอยู่ในกระดาน
มันก็ต้องซื้อไว้สตั๊ก
ยูมิตัวตัวตีแรงเลยค่ะ
ยูมิเป็น support อืม
แต่แต่แผ่นนี้ตีแรงเลยบอกเลยตัวตี
จริงเหรอแค่ทำไมตัว support มันกลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเพื่อนเต้นยังไงนะกูอยากเต้นแต่เต้นไม่เป็น control หนึ่งทำไมไม่ติดวะ control หรือ alternate วะเพื่อน
control
อ๋อได้แล้วเหี้ยได้แล้วกูยืดใส่เลยทำไมตัวกูแตกอะไม่รู้นี่อะไรอะกลับมาอีกแล้ว
เลือกเลือกของ
เลือกอะไรดีอะเพื่อนก็คือเลือกก่อนได้ก่อนใช่ไหมเอาอะไรดีวะ
ถ้า จะเอา
กูเห็นมาหยดมานากูอยากเอาอะมันน่าจะใช้กับกูได้
ได้เอามา อ้าวมึง
ทำไมกูโดนล็อก
นู่นนู่นนู่นมึงดูดิมึงเขาปล่อยเลือกของ
อ๋อ เฮ้ยเอามา
ทันไหม
หยดมานาเอ้าอ๋อเอ้ยใครมันเอาไปเนี่ยหรือกูวะอ๋อกูได้
ไม่มึงแค่ เออเย็นก่อนใจเย็น มันเดินตามมึงอยู่
กูกำมัด กูเต้นโชว์ได้ปะ อ่าวัยรุ่นบีบอยอ่าไปละอุ้ยนี่ป่ะรักมาว่ะ
ได้สองดาวถือว่าอะไร
โอ้โหกว่ากูจะกดได้กูกดไปสองทีแล้วนะเพื่อนโคตร slow motion
อัพเวลก็ได้หรือว่าไงอัพเวลก็จะลงได้อีกตัวนึง
อัพเวลเหรอ อันไหนวะอัพเวลอันนี้เหรอ
อัพเวลข้างบนใช่บายเอ็ก
เอาอะไรลงเลยวะเอายูมิลงกัน combo มันสุดเท่
เอายูมิ ใช่ เนี่ยยูมิก็เป็นทั้งมาสคอตแล้วก็เป็นฮาร์ด
อ๋อมาสคอตฮา civilian มามึงมามึงมามันอยู่นะ เต้นเต้น b-boy โชว์ ปึ๊บปับมึงมันมีแบบ
อืม
มันแบบมันน่ารักอ่ะ
<laughs>
ไม่ทำเฮียอะไรเต้นอย่างเดียวเต้นให้กำลังใจโอ้ชนะใสๆโอ้ easy นี่ยิงแม่งเลยไอ้ชิ้นนี้จะตายแล้วมึงตายแน่ตาหน้ามึงตายแน่เราเราเล่นเก่งอยู่นะแต่ไอ้สองคนนี้แม่งเก่งกว่า
มึงมันเพิ่งสี่ตาแรก
อ๋อเหรอพวกวิน stack มาสี่แล้วมันเป็นไปได้เหรอวะมันโกงมันเคยเล่นมาแล้วแน่ๆเลย
มันไม่ใช่ newbie แน่
ใช่แต่กู newbie เอ้ยอะไรอ่ะทำไมเป็นสีม่วงอ่ะ
มันสี่บาท
ก็คือเหมือนมันแพงแต่ว่าแล้วก็อ๋อแต่ว่ามันก็
ใช่มันตัวแพง
stack ดีแต่ว่าอาจจะต้องดูว่ามันโคได้ไหม
ใช่
เอาอะไรดีวะเพื่อน
หรือไม่เอาก็
ไม่เห็นไม่มีเฮียเลยกู refresh แม่งนี่เปลืองตังตังกูอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่มีตังค์อยู่
ตังอยู่ไหนวะนี่นี่หกบาทพอวะ
มัน refresh สองบาทเพิ่มเวลสี่บาท
แต่ว่าเอ้ยนี่ไงมีลักมาเก็บไปก่อน Refresh ทำเหี้ยอะไรวะนะตังก็ไม่มี
ถ้าเวลามีตัวใส่ของหรือเมื่อกี้ไอตัวแกงแทงมันใส่อยู่ใช่ปะ
อืม
ถ้าเราขายมันทิ้งอะของก็จะได้มาตรงนี้
อ๋อแล้วแล้ว
เราจะได้ใช้ตัวอื่นได้
อ๋อ แล้วเนี่ย อันนี้คือใส่ยังอ่ะ
อย่าง
เอาแล้วกูมาวางทำเหี้ยอะไรทำไมกูไม่ใส่
มึงมันรอผสมก็ได้มันผสม
คลิกขวาอ๋อ ถ้าบวก mana เท่ากับ Hand of Justice ไม่เห็นจะบวกเหี้ยอะไรได้เลยวะ
ไม่มันต้องบวกตอนใส่
กูต้องบอก กู อ๋อ ต้องใส่กับตัวละคร อ๋อ มันเป็นเหมือน item ให้ใส่ตัวละคร
ใช่ตั้งแต่ตัวละคร
อันนี้กูใส่ใครได้มั่งเนี่ย
แนะนำให้ใส่ยูมิแล้วก็ใส่เวทด้วยอะไรเงี้ยจะได้แรง
ยูมิ ยูมิ อ่ะ อันนี้ใส่ไคโร่ดิ เอาแพงกูแล้วกัน
ๆเฮ้ยเนี่ยเออใส่ไปเลยมันเป็นแบบการมันเขาเรียกว่าอะไรวะ
โอเคโอ้ยเพื่อน ตานี้เอาอะไรดีวะ
ตัดเลือด
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ยังไม่ต้องหาได้
อันนี้ตีมอนเฉยๆ
อ้าวตีมอนเฉยๆมันจะได้
มีตังค์ตั้งเก้าบาทรวยมากๆ
มึงขายแกง
ไหนวะ
ตัวกลาง
ไอเนี่ยเหรอ
อืมเพราะ
ขายไงอ่ะ
กดลากลงข้างล่างตึ้ง
อ้าว โอ้โหอุ้ยได้นี้มา
นี่
มันเมื่อกี้มันบวกกับอะไรได้วะ
มึง
เหมือนกูเห็นแวบๆเหมือนจะมี item ตก
เออเอาเอานี้ใส่ยูมิแหละเนี่ย
อันนี้ใส่ยูมิ กูไม่รู้เพื่อน กูแนะนำกูใส่ แล้วเนี่ย
แล้วแต่ถ้าถ้าใส่กับดาบก็จะเป็นแบบทุกครั้งที่ตีอ่ะจะได้มานาเพิ่ม
อ๋อ
ถ้าใส่กับมานาด้วยกันเลยก็จะเพิ่มมานา
อ้าว มีไง เพิ่งใส่ไปเมื่อกี้ อ้าว เฮ้ย เก็บของก่อน เอาอะไรดีวะเพื่อน ใส่ของ ใช่นี่ปะวะ มันใส่เมื่อกี้กูบวกอะไรไป กูไม่ได้ดู
เมื่อกี้มึงบวกเวทไปมันเป็นมือเวทใส่ไว้ก็ได้
แล้วเนี่ย อันนี้บวกกับอะไรดาบ ดาบไม่มี
อืม
ถุงมือ
รอก็ได้
ถุงมือ ถุงมือ ช่างแม่งแล้วกูเล่นนี้ก่อน
ซื้อรวดมีไปตั้งหนึ่งที
refresh
ดูว่าเราได้อะไรบ้าง
โอ้โห ไม่มี มีจิงส์
ไม่
มี ไม่ใช่สายกูเลยนี่ แต่มีไอ้ตัวนี้เป็นมาสคอตอยู่ตัวหนึ่ง
ซื้อไก่โล
อุ้ยแต่เขาให้บวกกันแล้ว กูยังทำอะไรไม่เสร็จเลย อาวุธกูยังวางอยู่เลย ใส่ทันไหมวะ
เดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้รอให้มันของ
อ๋อ ค่อยๆ แล้วค่อยใส่ก็ได้เหรอ ดูท่ามันแปลกๆว่ะเพื่อน แต่ว่าแท้งกูจะระเบิดแล้ว อุ้ยยังว่ะ ไอ้ที่นี่แม่งโคตรถึกเลยอะ ไอ้ไก่เนี่ย กูชนะว่ะ
ไก่บาทเดียวนะมึงอาจจะรอซื้อพวกมาสคอตสามบาทเอามาใส่แทนก็ได้แล้วแต่เนี่ยซื้อไว้ก็ได้
นี่ไง ไม่ เรารักไก่ อุ้ยอะไรเนี่ย
อันนี้
ถ้าฆ่าได้ได้มานาเพิ่มก็ดีนะ
นะ อันนี้
เพราะว่าแก๊งเรามันเป็นใช้มานาเยอะป่ะวะ
อันนั้นทุกครั้งที่ฆ่าจะได้เลือดเพิ่ม
อ่า แล้วเนี่ย
อันนี้ตัวหนึ่งบาทสองบาทจะวิ่งจะเคลื่อนไหวเร็ว
มันดีตรงไหนวะ เหมือน speed attack เพิ่มขึ้น
อืมถ้ามึงใช้ตัวที่บาทสองบาทเยอะ
ของกูดีตัวกี่บาทวะ ก็บาทสองบาทหรือเปล่า
แต่ไปเรื่อยๆมันจะมีตัวที่แพงขึ้นแพงขึ้นแพงขึ้นไงแล้วแต่
อ๋องั้นเอาไงดีวะ เอา เอาเอา damage ดีไหมเพื่อน เพื่อนว่าไง หรือว่า mana ดีวะ
แล้วแต่แต่ถ้าเป็นกูจะเลือกอันสุดท้าย
อันเนี้ยเหรอ เพราะมันตีแรงเหรอ
อืม
อ่ะ กูตามกูตามเพื่อนเลย
ไม่มันทุกครั้ง ทุกครั้งที่เราตีชนะมันจะ
เราเอาอะไรต่อดี ไอ้ตัวนี้
แกเจทีนไงเพราะว่าแกเจทีนมึง
อ๋อ
มึงเหลือมึงขาดหนึ่ง
โอเคแล้วก็ใส่แม่ง
รออัพเวล
อัพเวลแล้วใส่ เอ๊ะ
อืมใช่อัพเวลแล้วค่อยใส่ก็ได้เนี่ยหรือมึงจะซื้อเนี่ยตัวนี้ก็เป็นมาสคอตนะเผื่อเอาไว้ก่อน
อ้าว อ้าว โอเค
เผื่อเผื่อซื้อไว้แทนไก่
อ่า ตอนนี้กูทำอะไรกูงงมากเลยนะ กู กูเหมือนกูกดไม่ทันชาวบ้านเขาอะทำไมเก็บของไม่ได้
อืม ของเขาบ้านอันนี้มึงวิ่งมาตักมึงวิ่งมา
อ้าวอ๋อ กูวิ่งมาบวกชาวบ้านเขาเหรอเนี่ย อ้าวกูเพิ่งรู้
เออมึงวิ่งมาสนามเขา
เอาขอโทษเพื่อน กูไม่รู้ แต่กูจะเอาอะ
<laughs>
อืม เอามา ไม่ได้เหรอโถูของก็ต้องรอใช่ไหมถ้าของมันบวกกันเหรอวะ
โอ้โห ใช่ของพวกกันจะเป็นอะไรอะไรเงี้ย
เออแล้วไงต่อเนี่ยเมื่อกี้กูทำอะไรกูจะทำอะไรวะกูลืมเอากูจะอัปเกรดแล้วกูจะเอาใครลงนะ
ใช่ อัปเกรดเอาแอนนี่ลง
โซอี้
เอาเอาโซอี้มึงยังใส่ไม่ได้มึงต้องอัพเวลให้ถึงหกก่อนเออแล้วก็เอาแอนนี่ลง
ทำไมวะ ดีเลยสัตว์
ปุ๊บเนี่ยพอแอนนี่ลง
ไอ้นี่อยู่ไหนอะ
นั่นไอโซอี้เออแล้วคราวนี้มันจะได้ของมาของสุ่มมา
อุ้ยนี่อะไรอ่ะหูใส่ใครเนี่ย
ใส่ใครก็ได้ใส่เลยใส่เลยใส่เลยใส่ก่อน
ใส่
ใส่เลยใส่เลย
ใส่ลูลูแล้วกันอ่ะ
เออแล้วมันจะเด้งออกเพราะว่ามันจะเด้งออกทุกตา
เอานี่ใส่ได้ปะวะ
ก็คือเมื่อกี้เป็น item ที่ว่ามันส่งไปทางใครอ่ะแหม
อ่า
mana จะเป็นสีขาวแล้วมันจะอัพมันจะอัพช้า
อ๋อก็คือเหมือนเหมือนเหมือน burn เหมือน burn mana หรือเปล่าเขาเรียกว่า burn mana ปะไอ้ที่นี่ของเต็มเลยทำไมมึงไม่ใช้เนี่ยดูกูสิกูใช้เลยเห็นไหมมึงเลยแพ้เนี่ยไอเทพมีไม่ใช้ไว้ตัวแตก
เออเอาว่ะพึ่งมึงดูดิมึงไป
เอาว่ะกูอยู่ที่หนึ่งแล้วเอาอะไรดีวะเพื่อนเอาอะไรดีวะเพื่อนถุงมือเอ้ยนี่นี่อันนี้เนี่ยปะใช่ปะที่มันเอาไว้เอาไว้บวกกันอะเอาก่อนเลย
ไป แต่มึงมีอยู่แล้วนี่ธนูไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอแล้วกูต้องเอาอะไรอะเพื่อนตะหลิวทองคำ
เป็น เอามานาไม่ก็เอาดาบ
มานาแล้วกันเอ้าไอ้เวนเอาดาบนี้ดาบนี้เนาะกูทำไมคนสุดท้ายกูเก่งสุดเหรอ
ใช่มึงเก่งสุด
ไม่เอาดาบมา เออกูได้ดาบแล้ว
ส่วนตะหลิวอ่ะมันมีไว้บวก
เต้นโชว์เต้นไม่ได้
บวกบวกแล้วเอา เอาคอมเพิ่ม
อ่า
ทำเป็นสัญลักษณ์คอมอ่ะ
สัญลักษณ์คมคืออะไรกูก็ไม่รู้แต่ว่า
ขายก่อนกระดานเต็มแล้วตอนนี้มึงขายตัวที่มึงไม่ใช้ก่อน
ขายตัวอะไรดีวะตัวนี้อะไรเนี่ยสามบาทเนี่ย
เป็นมัสคอต
มัดคอตใช่ไหมอันนี้หุ่นยนต์ส้นตีนอะไรกูไม่รู้จัก
เลยได้
<laughs> มีอะไรวะตัวอากาศก็ hard นี่
ใช่โซลกะซื้อไว้แล้วโซลกะถ้ามึงจะเล่น hard มึงก็เก็บไว้
กูจะเล่น hard บวกการ์ดเกตอะ
อันอันนี้เออเป็นเพิ่มเลือดเออใช่
ให้แทง อ่าแล้วไงต่อวะหมดแล้ว
หมดแล้วเอออันนั้นก็ hard นะทีซิน
ทำเฮียอะไรไม่ได้ใครวะกระดานหนึ่งลงได้กี่ตัวนะเพื่อนอ่ะกูซื้อมาอ่ะ
อยู่ที่เวลอ่ะมันลงสูงสุดได้สิบตัว
ไอ้เฮียกูลืมไปกระดานเต็มกูซื้อมาทำไมเนี่ยเออ
ขายตัวอื่นก็ได้ขายตัวที่ไม่ใช้เนี่ย
ใครวะเนี่ยอันนี้ใครวะเนี่ยไม่น่าใช้นี่ใครวะอันนี้ใครวะมาสคอต
อืม ใช่มาสคอต
นี้สเปลอันนี้ไก่อันนี้ใครเนี่ย
นี่รัก วูคองทิ้งไป
ไม่ใช้อ่ะอันนี้ใครวะ
ตีซินใจไง
เฮ้ย hard hard อ่ะเก็บไว้
มึงซื้อด้วยดิอันสุดท้ายสุดท้ายเร็วเร็วทันไหมเนี่ย
อะไรนะซื้ออะไรวะแล้วไงอันนี้คืออะไรเนี่ยอาวุธ
เงินมึงมียี่สิบบาทก็มีสองกอง
แล้วนี้เมื่อไหร่จะได้บวกกันเนี่ยทันไหมเนี่ยไปไหนแล้ว
จับบวกยูมิเลยก็ได้
ยูมิดาบ
ดา
เอาไม่ใช่ดาบเหรออันนี้ใส่ยูมิแล้วก็อ้าวเอาออกได้ไหมเนี่ย
เอ้ย ไม่ไม่เดี๋ยวตาต่อไปมันออกอยู่แล้ว
แล้วเนี่ยให้ใครกำปั้นทุบดิน
มึงมันต้องผสมเว้ยของแค่อันเนี้ยเดียวมันไม่ได้มัน
ก็คือต้องเอาถุงมือบวก
ถ้าถึงถุงมือบวกเวทก็จะกลายเป็นตีเร็ว
อ่า
อันนี้เป็นถุงมือบวก
ปืน
ไอ้ปืนไม่ใช่ถุงมือเอเลยวะ
ธนูบวกธนู
ธนูบวกธนูก็จะได้เป็นตีไกล
อ๋ออ๋อดาบบวกนี่
เป็นเป็นดาบที่เวลาตีหนึ่งครั้ง
อันนี้บวกนี่อ๋อเฮียกูเอ๋อเองแหละเมื่อกี้กูโลก <laughs> อ่าข้างล่างเหมือนจะไม่มีเฮียอะไรให้กูซื้อเลยกู refresh เลยแล้วกันดีไหมวะ
มึงรอจบตามันก็ refresh ให้ไม่ต้องเบิ่งตังค์
โอเค โอเค คุณใจร้อนอ่ะวัยรุ่นกูแตกอ้าวนี่เฮียหมดแต่คุย ตัวแตก
มันเล่นอะไรวะนะเราไปดูกระดานคนอื่นได้ไหมลอง
ดูไงวะ
เนี่ยแล้วเราก็ได้ดูว่ามันเล่นคอมอะไร
เนี่ยไอคนที่เฮียแม่งชนะกูเนี่ยไอเวนคอมระเบิดเหรอแก้ไงอ่ะไม่รู้ละกูมั่วนี่มีมีวัววัว
จ้ะ ลูลู
ดูลูกอ่ะโอ้โหกระดานเต็มเลยสัสเฮ้ย
มึงดูตอนนี้อย่างมาสอดมึงสองแล้วฮาร์สอง
ต้องอัพกระดานให้เอาใครลงอีกไหมเพื่อนว่าไงเอาใครลงเดียเอาเอาโซลกะลงดีกว่าเอายังลงไม่ได้กูต้องเอาฮาร์ดใช่ไหมก็ต้องคนนี้แหละใช่ไหมวะเฮียค่อนข้างที่จะดูยากอุ้ยอะไรเต็มเลยเพื่อน
ใช่ เอาเราไปดึงของแบบสมมติว่ามึงไม่ชอบเอ้ยไม่อยากใส่เลยอย่างเงี้ย
อ๋อเอาโซลกะลงก่อนแล้วไงต่อวะอยู่ข้างหลังนะให้แท้งอ่ะไอ้ที่นี้ไม่มีของแล้วไงต่อเพื่อน
อืม
attack damage
แล้วมึงมีอีกชิ้นหนึ่งนะตรงเนี้ย
armor อ้าวไม่เห็นนะนะไม่บอกกูก็ไม่ได้เก็บอะดาบกับอุ้ยอ้าว
ถ้าผสมกันดาบกับดาบเป็นอันเนี้ย
เอาดาบใส่ดาบดาบใส่นี่ใช่ไหมเนี่ยถูกตัวมั้ยเนี่ยเอาไม่ทันแล้ว
เป็นเวท มันไม่ใช่ดาบด้วยที่มึงถือเมื่อกี้
เอาเหรอ เอารูปร่างมันเป็นดาบไม่เหรอเพื่อนแล้วทำไมเขาไม่เก็บของแล้วเนี่ยอ่ะเดี๋ยวกูมาดูข้างล่างก่อนมีแอนนี่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยโอเคแต่ดูจากคอมแล้วเหมือนจะชนะนะเออแตกไปโดนกูตบไหม
โหมันเวลเจ็ด
น้องไงต่อวะนี่กูกำลังพะวงเรื่อง item เพราะว่ากูเอ๋อมากไม่รู้จะใส่อะไรใครดีเวลาค่อนข้างสำหรับกูแม่งค่อนข้างไวนะตัดสินใจอุ้ยเอากูจะกดแล้วอะไรวะเอ้ยอันนี้คืออะไรอะ
เนี่ยอืมถ้ามึงได้โซลกะ
จะรีมานาทุกๆสิบห้าทุกห้าวินาทีอันนี้กูไม่ได้เล่นนี่ก็ต้องตัวนี้ปะน้องไงต่อ เหมือนโซอี้จะมาแต่ต้องขายตัวหนึ่งทิ้งว่ะ
ใช่เนี่ยขายได้เลยเนี่ยอันนี้ก็ขายได้
อันนี้เหรอใครอีกอะซื้อโซอี้มาแล้วไงต่อวะ
ก็ซื้อว่าเก็บไว้เพราะรอให้มันเวลสองอะมันยังเวลหนึ่งเลย
อ๋อ
มึงวิ่งไปเอาของได้
เออนะโม
เอ้ยเอาไม่ได้มึงต้องขายว่ะ
ขายของเหรออ่าโซลากา แล้วไงต่อเพื่อน
รอรอเวล
item เนี่ยอ้าวเอาไง <laughs> พอวกกลับมา item เนี่ยไม่ได้ใส่ส้นตีนอะไรใส่ตอนสู้ได้ไหมอะ
ใส่ไข่เอ้ยเราเราอันนี้ใส่ครั้งแรกใส่ค่ะ
แล้วที่เหลืออื่นๆนะ
ที่มึงจะผสมอ่ะ
กูไม่รู้กูใส่มั่วไอ้เหี้ยกูใส่ทุกคนนะอะ ใส่เข้าไปเอาเหี้ยแตก <laughs> โอ้แตกยับเลยเพื่อน
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ดีดีมีฮิวอยู่กูมีฮิวอ่ะกูก็กูมีฮิวอ่ะครับ
เออ
อืมยังไงอ่ะอันนี้ควรจะให้แท้งนะไอ้น้องนี่ทำไมไม่มีของกับเขาเลยวะของนี่คือใช้แล้วก็แตกไปเรื่อยๆป่าวะ
ไม่ไม่มันมันไม่แตกกว่าแล้ว
โอ้ยนี่ก็ดีนี้ให้ใครอ่ะให้แท้งเหรอ
ให้ใครก็ได้อันนี้เหมือนที่บอกไงว่าเกจเจทินมันจะสุ่ม item มาหนึ่งหนึ่งราวต่อหนึ่งอันมันจะสุ่ม
อ๋อโอเคต่อไปข้างล่างเหมือนจะไม่มีเหมือนมีวัวแต่วัวก็กูก็ไม่มีที่ว่างให้แม่งอยู่อ่ะอ่ะก็ต้องรอตัวที่อยู่ในเนี้ยสักตัวมาใส่ให้ใคร
มึงใส่เลย ใครก็ได้
อ่ะกูใส่ไปก่อนกูไม่รู้ใครใครยังไม่มี
หนักมึงใส่ไง มึง
หึ
item มันมันต้องผสมมันจะเก่ง
เอาเหรอ
ตัวนั้นมันไม่มีประโยชน์อันนั้นมันจะเอาไว้ดึงของออก
อ๋อนี่อ๋อไม่มีไม่มีก็วางไว้อ่ะเฮียเล่นไม่เป็นไง
มึงต้องคอยผสมเว้ยใส่แค่ชิ้นเดียวมันไม่มันไม่เกิดประโยชน์
โอเคกูต้องจำกูต้องจำ
เนี่ยมึงดูอย่างเอข้างหลังสุดนู่นเห็นปะ
อ่าก็เหมือนในเกมเวลาเราเล่นใช่ไหมอืม
อืมมันต้องผสมของไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
เนี่ยกูจะตายห่าเพราะกูไม่เอาของมาผสมเนี่ยอ่าชิบหายแล้วลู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 กูแตก
ไม่มันมีตัวแพงด้วย มึงมันเวลแปดแล้ว
กระตุกเลยตัวกูช็อก
มึงมีเงินมึงไม่ใช้นะตอนนี้
นั่นดิห้าสิบบาทเนี่ยกูซื้อช่องเพิ่มดีไหมวะหมายถึงว่าซื้อตัวละครเอาลงไปอ่ะ
ก็ดีนะจะได้เป็นดวงใจสามไอ้มึงอยู่ที่หนึ่งอยู่เลยเนี่ย
อืม โอ้ โอ้ยกูเก่งจังวะไอ้เหี้ยเอาอะไรดีวะอะไรไปผสมดีวะเพื่อนกูจำได้ว่ามีหยดน้ำผสมกับอะไรสักอย่างกูจำได้แค่นั้นอะเออช่างแม่งอะเหลือเหี้ยอะไรกู
มึงเลือกเลย เอ้ยไม่ไม่งั้นมึงก็เอาเกาะเลยเอาเกาะเกาะฟ้า
อ่ะเหลือเหี้ยอะไรกูก็เอานั้นอะ
เอาเกาะไปเลยเพราะว่าตอนนี้มึงมึงกลับไปที่ร้านเห็นว่ามันมีเกาะรอผสมอยู่เอาเกาะใส่เกาะก็ได้
กลับไปเลยได้ไหมโอเค โอเค เอาเกาะใส่เกาะ
ขายก่อน
เกาะอยู่ไหนวะหมายถึงกดไอ้ตัวนี้ขาย
ใช่นี่
แล้วก็เอาเกาะผสมกับเกาะใส่เกาะอ่ะ
ใส่เอาไว้ อ่ามันจะได้เป็น item เต็มมันนี้ไม่ต้องผสมอันนี้เป็น
เอาไม่ได้
item แล้วมึงใส่เลยใส่โซลกะก็ได้
ใส่สุรกะไปต่อไปซื้อตัวละคร
ใช่มึง up เวลก่อนดีกว่ากูว่า
อาเปลอ่ะกูกดเลยมากเลยเพื่อนเอาใครลงเดียดีซินอ่ะมึงยืนนานแล้วอยู่
เอา แต่ไม่ไม่ทันแล้วมันตาใหม่แล้วมึงลงระหว่างตาไม่ได้หรอ
อ้าว เศร้าอ่ะกูนี่ช้าจริงๆเลยโอ้โหกูเจอคอมเฮียอะไรเนี่ยเต่ามึงอยู่ไหนเต่าไปดูกระดานเขาดิซูเปอร์ โอ้สาย damage ได้สัตว์ damage แถมอะไรเนี่ยติดเทรนก็คือติดกลัวด้วยอ่ะเคยกูยอมก็ได้กูเป็นสายฮิวไง
แต่ว่ามึงติดหนึ่งในสี่แน่
ฮิว mana อ่ะฮิวแบบมี mana สายเลือดเยอะเฮ้ยอันนี้อะไรทำไมมันให้เลือกวะ
กาลิโอไงมึงมีไว้อยู่
อ๋อไก่เหรอ
แต่
อ๋อ
มันบาทเดียวนะมึง
อันนี้ใส่ให้ใครวะใส่ไปก่อนนะ
ใส่ใครได้เดี๋ยวมันเด้งออกมึงเอาลีซินใส่แทนลูลูก่อน
อ่ะ อ๋อแล้วลูลูขึ้นมาเหรอ
ไม่เพราะว่า
อ๋อกูส่งลูลูไปสองตัวกูเห็น
ใช่ ลูลูของตัว
กูก็เห็นไอเวน
ตอนนี้
<laughs> มึงไม่ทักกูก็ลืมแล้ว
ตอนนี้มีของที่ยังไม่ผสมอยู่สองอันมีดาบ
โอเค
ก็รอรอรอตาต่อไปคู่กับ
โอเค จำจำไว้มันมีอะไรนะมีดาบดาบใช่ไหมดาบถุงมือดาบกับถุงมือโอเคกดดูได้ปะถุงมือกับถุงมือก็ดีนะ
ใช่ดาบ ถุงมือกับถุงมือจะกลายเป็นของสุ่มเว้ย
เอาเหรอสุ่ม
จะกลายเป็น item สุ่มมันจะสุ่ม
สุ่มสุ่ม item อะไรก็ได้มา
ใช่มันจะสุ่ม item
อุ้ยตีบอสว่ะแล้วเอาละเอาเอาตัวละครดีกว่าเพื่อน
แล้วก็เป็นที่อันนี้ด้วยมึงยิ่งมึง up เวลอะเนี่ยตัวหนึ่งบาทจะออกสิบสองเปอร์เซ็นต์ตัวสองบาทอะไรเงี้ย
อ๋อมันออกน้อย
ใช่ยิ่ง up เรื่อยๆยิ่งจะได้ตัวละครดีๆเยอะ
อ่าถ้าเวลต่ำๆก็เหมือนเหมือนในโดเหมือนในโดต้าเหมือนกันตัวที่มันแบบว่า comp ท้ายๆ comp ที่มันโหดๆมันจะออกท้ายๆเลยต้องเก็บตังค์ไปเรื่อย
ใช่ค่ะ ใช่
ตอนนี้ตีบาลอดเหรอตีออตีมังกรซื้อยูมิแล้ว item
ก็ขายเอออันนั้นใส่ให้ตัวไหนก็ได้เพราะมันเป็น
ให้
item หายมึงขายนั้นก่อนขายอันแรกอ่ะ
นี่ ใช่
เอ้ย
ทั่งเนี่ยเหรอ
เฮ้ยมึงซื้อยูมิก่อนซื้อยูมิก่อน
ยูมิอยู่ไหนวะกี้กูกดแล้วไม่ติดไอเวน
อ่ะขายขายแท่น
แท่นเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เนี่ยมันจะสุ่ม item มาให้
อุ้ยเอาไหนวะมานาหรือหอกดีเพื่อน
เอา mana ดีกว่าแล้วเอา mana ใส่ให้โซลกัน
มานาใส่ให้สุรกะ
อืมเพราะโซลกะมีนี่เยอะอ้าว
เอ้า
เอ้ยหรือว่าโซโซลกะไม่ใช้ mana วะ
เอ้าเพื่อจริงๆในเกมอะมันใช้นะแต่กูไม่รู้
ไหนมึงลองเอ้ยใช้ออกกบเข้าไปแล้วผสมแล้ว
อ๋อกูตกกระจายหมด <laughs> วิเพื่อนกูรวยมากเลยกูมีสี่สิบเอ็ดบาทอะทำไงดีวะสุ่มแม่งเลยไหม refresh เลยไหมกูเวลากูเล่น
สายประหยัด
Auto Chess อะกูใจร้อนกูชอบกด refresh ที่เหมือนจะโดนยิงลงมานะไอเวนสองตัวเนี้ยสู้แม่งไม่ได้
อืม ปล่อยแม่งไปเถอะปล่อยแม่งไปเถอะถ้าเราสู้แล้วปล่อยแม่งไป
เหมือนเป็นคนละสายกันอะไอเต่าเวนเนี่ยเป็นสาย damage ติดติดติด fear ไอแค่นี้ก็สาย fear ติดอะไรวะเนี่ย
ไม่เป็นเนี่ยเนี่ยมันมันเนี่ยมันเป็นตัวละครแบบที่มันไม่มีความอื่นแต่มึงว่ากูว่ามึงกลับไปดูของตัวเองก่อน
อ่า อ่าอ่าหมดเอนนี่เซตสุ่มเลยนะไม่มีอะไรดีเลยชีวิตกู
สุ่มไป แต่กูว่าตอนเนี้ยแท้งมึงไม่ค่อยแข็งว่ะ
เอา tank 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 ตัวอื่นไหมมันมีแท้งสายนี้ไหมมาสคอตเอ้ยตัวนี้ก็แท้งด้วยเหรอไม่ใช่เฮีย
ไม่ใช่เพราะรักมันไม่ได้
damage
เพราะรักไม่ได้คู่คอมตัวไหนเลยมึงตัวเนี้ย
อ๋อ อ๋อรักมันเป็นเออมันเป็น
เราซื้อมาเออ
Star Guardian เฉยๆงั้นกูเอารักออกแล้วเอาเอาวัวลงกูวัยรุ่นใจร้อนด้วยอ่ะเอาวัวลงเอารักเอาออกออกออกก่อนแล้วก็เอาวัวลง
ใช่มันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับ ใช่ ไม่มึง อ่าวัวลง
เอาวัวไว้ข้างหน้า
แล้วก็เออซื้อของ
เอาที่นี้ใส่ให้วัวไปใช่ป่าวะกูไม่รู้กูไม่รู้อะไร
ใช่ ถูก ใส่ใส่ได้ใส่ได้ไม่เป็นไร
ขายรักเสร็จแล้วก็ซื้อยูมิ
ใครยูมิสอง ซื้อยูมิเออยูมิในที่สุดก็สองดาว
เอาว่าโอเคกว่าจะสองดาว
แต่ตอนนี้มึงดูนะมาสคอตมึงมีสามตัว ซึ่งมันไม่มีประโยชน์ด้วยเพราะมันนับความแค่สองสี่หกแปด
ดังนั้นก็ต้องหามาสคอตมาอีกตัว
มึง ไม่เอาเพิ่มก็ออก
กูอยากกด refresh มากเลยอะเพื่อนกูมาเจอไอ้เหี้ยนี่กูแพ้อยู่แล้วไอ้สัตว์นู่นแบบหนึ่งอะ
โห
ผมยิงฆ่ากูเลยก็ได้ไอ้สัตว์ถ้ามันจะแรงขนาดนี้
มึงตัวที่มันติดทวีตอ่ะมันมีพลังพิเศษด้วย
นออืม
แต่มึงยังไม่โผล่มาให้มึงถึงสักตัวเลยมึงมึงได้ที่สามแล้วตอนเนี้ย
หรอกูเก่งจังว่ะ
อันนี้คอมผสม
อันนี้อะไรวะ
เฮ้ยมึงเอานี้ไหมแมสคอตมึงจะได้ไม่ต้องเอาออก
อันนี้อันนี้เหรอเอาก่อนละ
เนี่ยครั้งนี้มึงจะได้มีมาสคอตสี่
อ๋อโอเคมันคือเหมือนดึงตัวละครนี้เพื่อไปใส่ในกระดานกูให้ครบใช่ไหมไอเต่า อะไรมึงเนี่ยมึงเลือกอะไรมาเนี่ย
โอเคแล้วต่อไปกูว่า
อืมกูเรียงแถวตอนเรียงหนึ่ง
สิ่งที่มันทำอ่ะมึงควรสุ่มหาตัวละครเว้ยเพราะว่าตอนนี้โทรศัพท์มึงดาวเดียว
กู refresh รอเลยได้ไหมเนี่ยอีกตั้งอีกตังละห้าสิบเก้าบาท
กลัวมึงจะไม่ได้ใช้
มันมีเทรนด์โอ้ยกูกูแตกแล้วว่ะ
กลัวมึงไม่ได้ใช้อ่ะ
ไอ้ชิ้นนี่แม่งแข็งจังวะเทรนด์นี่มันแพ้เฮียแล้วกูอยากรู้น่าจะมีบอกอ่ะ
มันไม่บอกบอกอยู่แล้วมึงว่าแพ้อะไรมันอยู่ที่เราอ่ะ
อ๋อ
แต่เทรนด์แต่ละตัวมันมี skill ไม่เหมือนกันด้วยนะ
อืม
มึงสุ่มเลยกูว่าตาต่อไปตาทางมึงแหละ
ไม่ได้เฮียอะไรเลย
มึงซื้อไว้ก่อนซื้อไว้ก่อนแล้วลีกลีกลีกเร็วเร็วลีกเฮ้ยเมื่อกี้เอาเมื่อกี้ลืมเห็นวัววัวเกือบสองดาวละลีก
อ้าว จบแล้วเฮีย
มึงเงินเยอะเอาเลยเร็ว
กูมีป๊อปปี้
มึงอีก
มีไก่
หกวิไม่ทันแล้ว
มันไม่มีอะเพื่อนเนี่ยกู refresh อยู่เนี่ย
ก็นี่ครั้งแรกเองไม่ที่สามเลยนะก็โอเคอยู่
โคตรเก่งเลยว่ะกูตังกูเยอะมากกูรีเล่นไปก่อนโอ้มึงโทรกะไม่ออกเลยอะออกแต่โซอี้ไอ้เหี้ยกูได้เที่ยวไหนนะได้ที่สามเนี่ยไหนดูดิเหี้ยดูที่หนึ่งเขาตีกันดิแม่งโกสองคนนี้แม่งเล่นเป็นสัตว์เออลืมมัวแต่ดู อะไรเนี่ยอ๋อมอนใช่ไหม
ส่วนหนึ่งอ่ะเป็นเพราะนี่ด้วยมึง
มันเป็นคอม
แอดเมนที่เราเลือก
อ๋อไอ้ที่นี่แม่งมีอันนี้ตั้งกี่ตัวเดี๋ยวนะเอ้ามันเปลี่ยนแล้วอันนี้ตั้งเจ็ดเจ็ดนี่คืออะไรอ่ะเหมือนตัวละครมันมีเทรนเจ็ดตัวปะ
เนี่ยมึงเทรนนี่มีประโยชน์เลยขอมามึงอ่านดิ
เนี่ยสาย damage ไอ้เหี้ยเล่นเน้น combat บุ damage สิบแปดเปอร์เซ็นต์โบนัส
ก็คือทวีตอ่ะมันมันมีเยอะก็ไม่ไม่ไม่มีผลเว้ยแต่ว่าแต่ละตัวมันจะมี ability ของตัวเองเช่นไอไอตัวเนี้ย
อืม
ไอตัวเนี้ยมันก็เป็นทวีตไอ
อืม
ที่มีขาวเป็นปูอ่ะมันมันจะทำคลื่นออกมาได้แล้วก็จะจะ stun
อ๋อมีความสามารถแบบปัดนู่นปัดนี่
เออ เออ stun ของแบบมันจะมีความสามารถของตัวเองอ่ะแยกร่างมาเยอะๆ
ปลาหมึกปลาหมึก
หรืออะไรเงี้ย
corrupted
ก็คือตัวนี้
อืมถ้ามีคนตายก็ได้ soul เพิ่ม
ใช่
แล้วได้ ability power ด้วยถ้าถ้าเลือดเหลือเจ็ดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมีอะไรอ่ะ
เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยมันดูดิดูดิมีทั้ง
อ๋อ เฮ้ยมันเกิดใหม่ได้ skill โคตรโกงเลยเวน
มึงมันไม่เอาสิบแล้วมึงดูดิ
เออทำไมเวลมันไวจังวะ
Augment มันคือ level up
อ๋อกดซื้อครั้งหนึ่งได้สามเลยเหรออ๋อถ้ามียิ่งโอ้โหกูว่าทำไมถึงมีเจ็ดตัวมันเข้าโคมันเข้า combo กัน
ใช่จริงๆมันไม่ต้องมีแต่ตัวก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
เนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราเลือก augment อะไรเข้ากับ
ว่าที่นี่ชนะเนี่ยเผลอๆ item late late game ครับผม
ไอ้เนี้ยมันมีสองอย่างว่า
มี item กับ
ว่ามึงอยากได้ตัวหรือว่ามึงอยากได้ item
ผสมกันไอ้เหี้ยนั่นเอา item ไปแล้วต่างคนต่างหยิบ item อ่ะเรียบร้อยเต่าไปเกิดไอเวนสมหน้าไอ้
อุ้ย
เขาบอกว่าที่มัน โอ พี เกินไปแล้วกูบอกว่ามึงอะกูมึงเล่นมาก่อนกู <laughs> เฮ้ยสนุกดี
บอกแล้วมันมันเว้ย
เกมที่ดีนะค่อนข้างที่จะเหมือนสตรง step อะไรคล้ายๆคล้ายๆ Dota ทูเลยแต่ว่ากูรู้สึกว่าเกมอันนี้มันน่ารักมากกว่าอืมไปละกูไปนอนเอ้ยไปไปเที่ยวละ ลาก่อนโอ้โหมึงมึงดูเต่าเต่ามีสามดาวสี่ห้าตัวแต่แพ้นะแพ้ไอ้พวกสองดาวที่มันแบบมีหลายๆตัว
น้ำก่อน มันมีดูดิมันเกินเกณฑ์เลยเนี่ยอีอ่ะ
ของมึงทะลุไปนู่นเลยเหรอวะ พักผ่อน